จริงๆกิจกรรมทุกกิจกรรมผมว่ามันทำให้ ผมเข้าใจสิ่งที่ผมมี ได้เยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการมองการได้ยินหรือการสัมผัสอะไรก็ตาม ผมว่ามันทำให้เราเข้าใจขอบเขตมัน ว่ามัน มากหรือน้อยแค่ไหน แต่เท่าที่มาวันนี้ก็คือได้เยอะขึ้น นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ส่วนกิจกรรมที่ชอบผมชอบตอนเดินนะ เพราะผมมีความรู้สึกว่าผมเป็นคนชอบ เขาเรียกว่าชอบถอดรองเท้าเดินอยู่แล้ว แล้วก็ มันเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเครื่องมือสัมผัสที่เราไม่ค่อยได้ใช้มันอะปกติเราก็จะใช้มือ ในการสัมผัสแต่ว่าเท้าเราจะน้อยมากที่จะใช้ในการสัมผัส มันก็เลยเหมือนทำให้ความรู้สึกในการสัมผัสมันไม่เหมือน ปกติที่เราใช้กันมันก็เลยดู รู้สึกดีกว่า ประมาณนี้ครับ